สวัสดีครับผมเพียวนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย ไอ้พวกนี้ผมน่าอันขอนะครับ ขอข้ามนะเพราะว่ามันเยอะมากท่านผู้ชม เยอะมาก ขอไปเป็นท่าเต้นเลยนะครับเอาไป ตัวยาวครับเพชรแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก เนี่ย เดี๋ยวเติมก่อนเลย มาแล้วครับพอ นะครับ
ไปเลย
เพชร2,000กว่า ขอให้พอนะครับ ถ้าไม่พอนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆอะครับท่านผู้ชมเพราะยังไงมันก็ต้องได้ครับยังไงมันก็ต้องได้
เย้
เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ดูสิครับ ดูสิครับ ดูสิท่านผู้ชม
โอ้
โอ้โห มันไม่ล็อกเหมือนรอบที่แล้วอะแล้วเพชรผมก็เหลือ1,000กว่า
ฮะ พี่ไปสุ่มอันนี้ดิ
รอบแรกครับท่านผู้ชม
นี่ไปสุ่มอันนี้ไปสุ่มอันนี้
ครั้งแรกของผมมัน
พี่ไม่สุ่มชุดเหรออันเนี้ย
อันนี้ก็ยากแล้วว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกิจกรรมอันนี้กันนะครับไปเลย ผมไม่ได้เล่น Free Fire ก็ค่อนข้างนานเลยครับ นะผมว่าก็นานนะ2-3 วันเอง
นี่เฮ้ยทุกคนมีหมัดด้วยพี่ลองสุ่มหมัดสิ
ไม่เอาหมัดมันแพงอยู่ ถ้าหมัดเพชรพี่น่าจะไม่พอนะ
ปืนไหม
ปืนเป็นปืนต้องอัพเวล7เอาอัพเวล8อัพเวล8ไม่เอาดีกว่า
มี ice wall ด้วย
ไม่เอา
ice wall มีหลายแบบเลยนะ
เอาผมเอาลองอันนี้ก่อน
มีสีทองด้วย
ถ้าผมลองอันนี้ก็ได้ครับ น่าจะพอไหวเหมือนที่น้องยินยินเขาบอกครับ อันนี้มัน
มีชุดด้วยค่ะ
ไม่แพงมาก เนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ อันนี้ผมไม่เอาหรอกครับ เดี๋ยวเพชรผมจะ อันนี้ท่านผู้ชมครับ มันได้แค่300กว่าเพชรนะครับ300หรือ400เพชรเนี่ยนะครับ อันนี้ผมไม่เอานะครับ มันกระจอกมากท่านผู้ชม มันกระจอกมากครับ
ถ้างั้นพี่ก็ลองเอาแบบนี้ดูสิแบบเป็นชุดอะสวยมาก
ไม่แบบชุดแบบนี้มันยากมันแพงไง
ไม่ลองสุ่มครั้งเดียวก่อนไหม
ไม่เอาพี่
อาจจะแบบได้อาจจะได้ท่าด้วยก็ได้
เขาเถอะไม่เอา ดูเรียนดูนะเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันยากครับ
นี่ พี่ได้ท่าเต้นแล้วไปใช่ไหม
เนี่ยมาครับเรามาลองกดท่ากัน ไปเลยครับ เดี๋ยวมาหนึ่ง คือ อีกละ แล้วมันได้แล้วผมไม่จะได้นาน ดูสิมันจะคืออะไรแค่นี้
นะ
แค่นี้ท่านผู้ชม
โอ้ทุกคนมีสัตว์เลี้ยงด้วยสัตว์เลี้ยงเป็นลิงนะคะอุ้ยใส่กางเกง อันนี้ทหารด้วย ลิงไทยเป็นถ้าลิงมีเป็นผู้หญิงก็คงจะดีอะ
ดูสิ
ทุกคน
ท่านผู้ชมดูสิครับ
ดูสิมีสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งด้วย
พี่ว่าเขาไม่เห็นกล้องหนู พี่ว่าเขาไม่เห็นกล้องหนู
เพียวดูชุดสิ สวยป่ะเป็นสีม่วงอยากได้อะแต่ไม่มีเพชร
เพชรผมว่ารอบเนี้ยคุ้มมากเลยท่านผู้ชม
เพราะว่ามันมีเสื้อด้วย
ผมเสียไปแค่1,000 กว่าเพชรจริงรอบเนี้ย
หมัดเพียวหมัด เพียวหมัด
ผมมันแพง
หมัดสวยนะ
แต่แพง
เป็นแบบอันนี้ด้วย
ท่านผู้ชมดูสิครับ ดูชุดผมโคตรตลกเลย
นะ
โคตรตลกอะแล้วรอบนี้ผมขอเป็นแต่งตัวผู้หญิงนะคะเพราะว่า
พี่เพียวเรามาเล่นอันนี้กันปะ
อะไร
เล่นอันเนี้ยหมาป่า
ไม่เอา
ก็เพียวแต่งตัวเป็นเสือ ก็ต้องเล่นหมาป่า
ไม่เอาพี่จะแต่งเป็นผู้หญิงเพราะว่าถ้าแต่งเป็นผู้หญิงมันจะแบบยังไง
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่าชุดพี่อะ
มันจะได้กลมกลืนใช่ไหม
ไม่ชุดพี่มันเป็น ไม่ใช่ท่าเต้นพี่มันนะเนี่ย
อ๋อ
เป็นชุดนักเรียนอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นชุดนักเรียนอันนี้นะ
เฮ้ยทุกคนมันมีตัวแล้ว
หนูมีตั้ง ใช่หนูมีได้หนูยังไม่ได้
ทุกคนครับ
หนูยังไม่ได้ แต่เขาไม่เห็นกล้องหนูหรอก
ไม่พี่เราไปเข้าดิ
เพราะพี่รู้แล้วพี่
มันมีกางเกงแถบมีลาย
รู้แล้วพี่รู้แล้ว อันนั้นหนูพี่ยังไม่ได้อันนี้กล้อง
ทำไมไม่ค่อยมีตัวใหม่เยอะเท่าไหร่เลย
ไป
มีแค่หนึ่งตัว
มารอบนี้ 1-1นะ1-1ของแท้แล้วนะ ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าน้องเขาเล่นไม่ค่อยเก่งอะมาเอา หมาป่า
โอเคหมาป่า
หมาป่าเดียวดายคู่นะครับ ไป
ไปเลยค่ะ
เข้าเลยค่ะ
อุ้ยหน้าปกเปลี่ยนอะ
ใช่หน้าปกเปลี่ยน
เป็นสีแดง
หนูเลือกปืน
อ๋อ
ดูนี่นะครับท่าเต้น อุ้ยผมลืมใส่ท่าเต้นมาเดี๋ยวหนูกดออกก่อนโหท่านผู้ชม
เดี๋ยวหนูเล่นให้ก่อนก็แล้วกัน
หนูกดออกก่อนนะ
โอเค
โอ้ท่านผู้ชม ผมว่าแล้วผมลืมอะไรนะครับ ลืมได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวออกก่อน
ลืมสนิทเลย ไป
I didn't choose to lead.
ไปได้เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเชิญกันก่อน
วันนึงเดี๋ยวพี่ใส่ท่าก่อน เลยมันท่าไหนน่ะเนี่ย ถอดท่านี้ก่อน ก็เอาท่านี้มาใส่ โอเค เดี๋ยวพี่ลองกดนะครับนี่เลย เออ
ว้าวโยโย่โย่เว้นเด็กวัด
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อันนี้นอกเรื่องแล้ว
มา
พี่เชิญมาเลย
หนูกดอันนี้เลยกดเลย กดเลยกดเลย หนูกดสิไม่กดอ่ะโอเค
อืม
ผมว่ามีอะไรเปลี่ยนไป
พี่แต่งตัวสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ชุดนักเรียนตอนวันเด็กปีที่แล้ว วันเด็กปีที่แล้วตั้งปีที่แล้วเลยนะผมเพิ่งมาใส่ ดูดิท่านผู้ชม เฟี้ยวเงาะอ่ะท่านผู้ชมเฟี้ยวเงาะ
อันนี้เซตนักเรียนอ่ะอันนี้มันออกตั้งแต่ปีที่เท่าไหร่แล้วนะ
ปีที่แล้ว เฟี้ยวเงาะเลยท่านผู้ชม ถ้าเต้นอัดหน้าศัตรูได้ไหมน่ะ หนูรู้สึกว่าฝีมือผมจะลดลงแล้วแหละ เฮ้ยผมว่าเกมผมค้างละ
เฮ้ย ให้ตาย
โอ้เกมค้างแล้ว
พี่เพียวมันอยู่ละ ทำไมเพียวยิง มันดูเหมือนไก่ขึ้นเลย
ไม่รู้สึกว่าโทรศัพท์พี่มันจะไม่ใช่รู้สึกว่าเกมมันลื่นขึ้นยังไงก็ไม่รู้
ใช่มันเหมือนแบบพวกคุณไม่ค่อยได้เท่าไหร่
พอพี่ไม่ได้เล่นนานเนี่ยเพราะว่า พี่ไม่ได้เล่นเป็นเดือนละ
ใช
ไม่ใช่ 2-3 วันเองแค่
่
2-3 วันก็ฝีมือลดเหมือนกันนะเนี่ย เออ
นี่หนูเจอไอตัวผู้หญิงละไอตัวผู้หญิงมานี่เลย
โอ้โดนผมจริง ว้าวเย็นจัดการตัวข้างล่างให้พี่หน่อย
พี่เอาหนูขอตัวข้างบนเด้อ
เอาดิ จัดเลย
มาดูหน่อย
หลังกล่อง ปาระเบิดหิมะใส่ ระเบิดหิมะ ระเบิดแฟลชโอ้โห
อุ้ยทำไมมันบุกมาด้านหลังได้อะ
ไอ้เขาแดงแดงไง
ฮ่านั่งแต่ตัวอย่างเงี้ยนะ อ่ะจริง
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่าเต้น นะครับสวยมากครับ รู้สึกว่าเหมือนจะเหมือนท่าเก่ายังไงก็ไม่รู้ แต่มันเท่ ปกติผมจะล็อกหัวรอบนี้ไม่ค่อยล็อกละรู้สึกว่าฝีมือผมจะลดแล้วเนี่ย เพราะผมไปเล่น Blox Fruits แล้ว เนี่ย ยังไงอะครับ เออ
อุ้ยแรงๆจัดการหนูยังไม่ได้เลย
สงสัยเขาเผลอหนูจัดการ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เขาหันหลังไงเหมือนเขาจะเอาไอ้วอลอะไรเงี้ยเพียวเพียวเล็งเลย
พี่เล็งตัวผู้หญิงหนูเล็งตัวผู้ชายนะ โอ้
เพียวตุยเหรอ
เออตัว เมนอย่าหนูเอาเอเคซัดเลยตัวผู้ชายมันตึง มันเป็นนะ พี่ว่ายังไงก็แพ้ชัวร์ จริง
เฮ้ย เนี่ยแพ้แน่นอนเพราะว่าเขาตึงกว่าหนูอ่ะเขาแรงแดงแน่ๆแต่ว่าหนูอะแรงไก่อยู่เพราะว่าเราไม่ได้เล่นนาน
ว่า คนแรงงานทั้งสองคน ใช่
<laughs> ฝีมือตอนที่หนูอยู่ระดับไก่อยู่เลย
วันนี้พี่ก็อยู่ในระดับกลางๆ
ใช่
ปกติพี่เคยขึ้น master ได้ ไม่รหัสหลักนะ
ใช่ ถ้าพี่เพียวขึ้น master ได้แล้วจากนั้นพี่ก็จะขึ้นแรงแดงเลย
อ้า ว เอา มันต้องแรงๆก่อน master ไม่ใช่
เออ พี่เพียวขึ้นแรงแดงแล้วเหรอ
มาดิวัยรุ่น
เฮ้ย ออก
เป็นไงอะครับวัยรุ่นฟันน้ำนมอะ ยังฟันน้ำ
ไอตัวผู้หญิงขอกันแล้วกัน
เอาเด็ก
เฮ้ยพี่มาอยู่นี่
จัดเลย มันล็อกหัวเป็นนะจ๊ะ
จ้า
เอา
ใครน้องหัวกันเป็นกันแน่ ฮะ คือหนูยิงทีเดียวแม่งก็
มันก็ตายละ
แต่ว่า
พลเสบียงอาจจะ
ขอท่าเต้นดิ
ค้างๆหน่อยค้างๆหน่อย มันกดจอยไม่ได้ถ้ามันกดจอยได้น่าจะดีกว่านี้ อ้าย
เฮ้ยพี่มันหลอกเราอะ
ตายหนึ่งครับ เอาเย็นเอาเลย บอกแล้วครับว่าอย่ามาห้าวกับแก๊ง I like to play นะ อย่ามาห้าวกับแก๊ง I like to play ครับ ถ้า
ตอนนี้ถ้ามีเพื่อนเยอะก็สร้างแก๊งได้เลย
ใช่ นะครับ
สวยมาก
คลิปนี้ก็นานอยู่นะครับเนี่ย ครับคุณผู้ชม
ไปทุกคน ไม่ได้ตึงแบบ
ไม่ได้ตึงมากนะ
ไม่ได้ตึงมากนะอย่ามาห้าวกับแก๊งอะไรทุกเพกันแล้วกัน อย่าเจอโดนหัว
ล็อกหัวดังทุ
เฮ้ย
ใครล็อกหัวใครกันแน่ครับวัยรุ่น
เออ
ใครล็อกหัวใครกันแน่ครับวัยรุ่น
เพียไอตัวผู้หญิงมันไม่ได้ตึงนะไอตัวผู้หญิงมันยังไกลอยู่
ไก่แต่มันห้าวอ่ะ ดูแล้วอยู่หลังกล่อง โอ้โหเลือดไม่พร้อม เลือดไม่พร้อมบวก
โอ้พี่มันยิงซ้ำศพ
เป็นไร ถือว่าเรื่องธรรมดา
ยิงซ้ำศพแล้วก็เอาคืนได้นะคะทุกคนไม่ผิด
ได้คืนได้ไม่ผิดกฎจราจรเฮ้ยไม่ใช่ผิดกฎเกมจราจรมาจากไหนครับ จราจรมาขับรถ อันนี้เราอยู่ในเกมนะ จราจรไม่เกี่ยวกับพวกเรานะ
ใครห้าวกับหนูใครห้าว
เราขับรถไม่เป็นเอ้ยเราไม่ต้อง
จื บ เฮ้ยมันลุมหนูอ่ะ
โดน พี่เห็น
มันอยู่หลังกล่อง
โอ้ย
นายเห็นไหมมันอยู่หลังกล่อง
วัยรุ่นล็อกหัวครับ
เพียวพันเพียวทุกพันยาหรอกมันควรจะพันยามากกว่านะ
เลือดพี่เหลือกระต้อยเดียวเอ้ยเลือดพี่น้อยเลือดมันทำเลือดพี่ลดแค่กระ สวัสดีครับวัยรุ่นเป็นไงอะครับ บูย่าบูย่า เป็นไงอะครับ
เป็นไง
โคตรไก่
หนูได้เท่าไหร่พี่เอานี่
หนูได้ไม่กี่คิวเลยนะครับ มาดูเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้เอามาทำไม
หมวกไก่ <laughs> เดี๋ยวก็ได้เลยไม่ใช่เหรอไอ้หมวกอันนั้นอ่ะมันหมดอายุไปแล้ว
กำลังจะดีใจเลย ท่านผู้ชม ผมกำลังจะดีใจเลยครับ
Even if I'm not the chosen one, I must have a mission of my own.
กำลังจะดีใจเลยไป เอ็นอย่าเพิ่ง โอ้โห
เข้าไปเลยอีกตาหนึ่งอยากรู้ว่าคนต่อไปจะเป็นใคร ถ้าเป็นแรง master ก็
เลือกปืนให้พี่หน่อย
เอาได้เอาปืนอะไรบ้าง
น่าคลิปนี้น่าจะนานนะครับเพราะว่าน้องเขาอยากเล่นนะครับคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ แล้วคนดู
ทำไมมีแต่ปืนแรงๆวะที่หนูเลือกมา ก็ดีแล้วสิจะได้จัดการกับศัตรูง่าย
หวังว่าจะดูจะไก่นะจะได้ปิดเกมเร็วๆนี่ตึงแล้วเนี่ย
ใช่ ทำไมแต่งตัวอย่างนั้นนะฮะตึงหรอตึงหรอ ฮะ
ตัวนี้พี่ขอตัวนี้พี่ขอ
ตึงหรอ อ๋อเดี๋ยวหนูยิงให้มันเจ็บไง เฮ้ยตึงหรอพี่ตึงหรอมันตึงอ่ะ
พี่ สวัสดีค่ะวัยรุ่น
ถามจริงคือตาแรกก็ชนะแล้วอ่ะ
ตอนแรกก็ชนะมารีบปิดเกมกันดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาว
ปิดเกมปิดเกมอย่ามันจะนานเกินไป
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวตั้ง13 นาทีได้เลยเฮ้ยไม่ใช่
อ่ะจริงเหรอ
เอา13 นาทีแล้วไง
ปะปะปะ
คิดว่าเราแต่งตัวไก่แล้วจะกากเหรอ อือฮึ
ไก่หรอ
อู้ จะลัดหนูลัดพี่
ก็พี่แต่งยิงไอตัวผู้หญิงไงพี่ยิงหัวเลย
มันยืนนิ่งทำไม ตะกี้
มันก็คงไปทำการบ้านแล้วมั้ง
สงสัยแม่เรียกไปกรอกน้ำ <laughs> สงสัยแม่เรียกไปกรอกน้ำ
เฮ้ยถามจริงเหอะไก่ยังจะมาแบบ
โอ้ย UMP
แค่ยูมพีนะ
ใครมัน
โคตรง่าย
เป็นคนเลือกมัน
ไอ้ศัตรูไงมันก็คงอยากให้อ่ะแบบคนตึงๆเขาจะเลือกอย่างนี้ใช่ไหมมันก็คงอยากคิดว่าอยากให้เราคิดว่ามันตึง
โอ้ย นอนทำไมอะครับวัยรุ่น
ขนาดดูโดนน้ำแข็งนะเนี่ย เฮ้ยขนาดดูโดนน้ำแข็งนะเนี่ย
โคตรจัก สงสัยน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเรา
ผู้เล่นมาแต่ทรงผมกับชุดคือไม่ใช่นะ
ระหว่างเกมสุดท้ายเขา
ผู้คือสุดท้าย
อาจจะต่อให้เหมือนพวกเราเกมนั้นตอนที่เล่นวันก่อนนะ เบน เข้าหัว
อีกตัวหนึ่งขอทำไมหนูต้องยิงแต่ผู้ชายเพียวยิงแต่ผู้หญิงวะเนี่ย
ขอเข้าหัวเม็ดหนึ่งได้ไหม นี่แหละ
เฮ้ย ไปยิงเลย
ขนาดว่า
ขอคราวนี้หนูขอสองตัวนะ
เออสงสัยน้องเขาจะเผลอไปหน่อย
<laughs>
โดนเขาลุมตายเลย
คราวนี้ขอสองตัว ขอปืนแรงๆนะพี่เพียว
AK กับ MP
เอาไม่เอาของสวงเหรอ
MP4 แนวของทรงมันซื้อไม่ได้
อ๋อ อันนี้มันอันนี้อยู่
มันต้องรอมันเพิ่งซื้อไปรอบก่อนไง ขอให้ AK ติดหัวคนละนัดเถอะ เออลืมไปนัดเดียวมันก็ตายละ
เพียวเพียวไม่มากับหนูอ่ะ
วัยรุ่นฟันน้ำนมเฮ้ย โอ้โหมันเอาเกมสุดท้ายนี่แหละ ว่าแล้วท่านผู้ชมผมว่าเลย
โอ้โห เพียวดูมันแอค
มา
ได้
จัด
แอคนักใช่ไหม จะตายหาซะ
ให้วัยรุ่น เดี๋ยวเอาตัวผู้หญิงยินตบตัวผู้หญิงก่อนเลย
ใช่หรอ ได้
ตบไก่ตบไก่ ล่าง ตบไก่หน่อยเว้ย เออ
เป็นไงครับยังยิงหัวผมไม่ได้เลยอ่ะ
ตบไก่ครับ ตบไก่
ดูหน้าก่อน
เวทได้7 kill อะครับ ผมได้7 kill อะครับ
ส่วนหนูคือแบบสี่อ่ะ เขาได้เท่าไหร่ ได้หนึ่ง หนึ่งเอง
คุณละหนึ่ง
ผู้ชายได้ศูนย์
เออโคตรกากอะ
สำหรับ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ เก็บของโชว์เว็บไปละ
ก่อน
ผมลืมรีวิวไอวอลครับมา ผม นี่ครับไอวอล โอ้โหลืมใส่ skin อีกแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ให้ปืนอันนี้ด้วยเผื่อเพียวเลื่อนรถ
นี่ครับ มาแล้วครับ เลย
แป๊บนึงขอเคี้ยวก่อน
เย้ ครับทีนี้ก็ นี่ด้านหลังอาจจะไม่ค่อยอลังการครับ แต่พอมาดูด้านหน้าครับ
อ่ะเพียวเข้าไปแล้วเหรอ
โคตรอลังการงานสร้างเลยครับ ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า ผมรีวิวหมดทุกอย่างแล้วเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบายยาวอะไรขนาดนั้นนะ